ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆบ้านของคุณแม่เสียงนกเขานกกระจิบกระจอกค่ะ เป็นธรรมชาติมากค่ะ1,600 บาทนะคะ3ตะกอทอมือค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะนี่เขาเรียกว่าลายประตูวังค่ะ 1,600 บาทค่ะลายประตูวังนะคะค่ะเป็นสีน้ำเงินสดค่ะสดใสโดดเด่นมากค่ะ 1,600 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะเป็นลายประตูวังนะคะ ค่ะราคา 1,600 บาทค่ะทุกเช้าคุณแม่ต้องทำงานตามหน้าที่ค่ะ ค่ะเสร็จจากภาระไปวัดค่ะก็เลยทำงานตามหน้าที่นะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะเป็นลายประตูวังค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ
เฮ็ดจั่งใดมันสิเว้าจั่งใด
ค่ะ 1,600 บาทค่ะ
เว้าขึ้นมีแต่ค่าแรงค่าแรงสูง ก็เว้าเขาเว้าจริงมันก็เว้า มีค่าแรงแหน่ ค่าแรงสิไปให้แต่หมู่ในเมืองหมู่ในสังคมหมู่ในเฮ็ดงาน
ค่ะนี่ก็เป็นสีขาวงาช้างค่ะ
หมู่ชาวนา
อย่าคุยกันเสียงมันมาถึงอย่าคุยกัน ค่ะเป็นสีขาวงาช้างค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะผ้าสามตะกอนะคะเป็นสีขาวงาช้างค่ะค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ 1,600 บาทค่ะเป็นสีธรรมชาตินะคะ ค่ะเขาเรียกว่าขาวงาช้างค่ะ 1,600 บาทผ้าสามตะกอทอมือค่ะค่ะ 1,600 บาทนะคะ สวยทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ 1,600 บาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทค่ะเป็น รหัสที่2ค่ะเป็นสีขาวงาช้างค่ะ ค่ะเป็นสีขาวงาช้างค่ะรหัส2นะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะเป็นสีขาวงาช้างนะคะ ค่ะท่านนั่งดูคุณแม่อยู่นะคะมักสีไหนชอบสีไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ 1,600 บาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะคุณแม่เมื่อวานนี้ค่ะเขาจัดชุดเป็นผ้าหลุดจำนำนะคะ เป็นแต่สีขาวได้สีขาวงาช้างมาเยอะนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะช้างน้อยค่ะ บริวารค่ะตามมานะคะ เชิงล่างเชิงบนเป็นบริวารช้างน้อยค่ะ ค่ะช้างน้อยฝูงนี้จะเรียกเพื่อนเข้าบ้านมาเยอะๆนะคะ ค่ะ 1,600 บาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทนะคะ ผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะ เป็นสีขาวงาช้างนะคะ ค่ะ เป็นขาวงาช้างค่ะ ค่ะ ขอก้นหอยค่ะ ค่ะ 1,600 บาทนะคะ ราคานี้ก็สวยนะคะ เป็นราคาที่ผ้าหลุดจำนำนะคะ ค่ะ ถ้าไม่ใช่ผ้าหลุดจำนำราคานี้จะไม่ได้นะคะ ค่ะ เพราะว่ามันเป็น ค่ะ มันเป็นผ้าพวกสีขาวงาช้างนี่ค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ เป็นสีขาวงาช้างนะคะ ค่ะ ทักคุณแม่ได้ค่ะ รหัส3ค่ะ ค่ะ ติดขาวงาช้างมาเยอะวันนี้ค่ะ เป็นรหัส3นะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะ ท่านมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,600 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะ ท่านที่นั่งดูคุณแม่อยู่นะคะ ค่ะ ท่านอยากเห็นภาพนิ่งนะคะ ดูภาพรวมให้ดูทางช่อง YouTube ติดตามทางช่อง YouTube นะคะ ภาพรวมค่ะ ภาพนิ่งนะคะ ให้ add ไลน์เข้าหาคุณแม่ค่ะ ID ไลน์ของคุณแม่เป็นเบอร์โทรนะคะ ให้ add ไลน์นะคะ ค่ะ ถ้าทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้ค่ะ ค่ะ ทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้นะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ เป็นสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะ ทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้ค่ะ add ไลน์นะคะ ถ้าท่านอยากดูภาพนิ่งค่ะ ค่ะ เราดูภาพนิ่งค่ะ ดูส่วนตัวนะคะ ไม่ได้ดูภาพรวมนะคะ ดูท่านที่ทักมาค่ะ มันตรงปกกันไหมตรงกันไหมค่ะ ถ้าเราตรงกันโอเคกันเราก็ส่งหมายเลขบัญชีให้ท่านนะคะ ค่ะ คุณแม่โอนเงินนะคะ ค่ะ ส่งหมายเลขบัญชีให้ท่านค่ะ คุณแม่ไม่รับปลายทางนะคะ คุณแม่แจ้งให้ทราบค่ะ ค่ะ เพราะว่าปลายทางนี่ค่ะ มันยุ่งค่ะ เวลาเราพนักงานไปส่งของแล้วก็โทรหาผู้รับบางทีก็อยู่ไร่ปลายนาไม่สามารถรับของได้ของก็ตีกลับเข้ามาหาคุณแม่คืนนะคะ ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ส่งของทุกวันค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ คุณแม่ส่งของทุกวันค่ะ ค่ะ ส่งเร็วค่ะ รวดเร็วทันใจด้วยค่ะ ค่ะ ไม่เคยกักของลูกค้าไว้นะคะ มีแต่ถ้าโอนเงินก็คือส่งของค่ะ เพราะว่าเราส่งทุกวันอยู่แล้วค่ะ 1,600 บาทค่ะ ตัวนี้เป็นเครือสมอค่ะ ค่ะผืนนี้เป็นเครือสมอนะคะ เป็นสีฟ้าค่ะ ค่ะเครือสมอค่ะ มันเป็นลายค่ะ ถ้าเครือสมอนี่ค่ะจะเป็นลายค่ะ ลายเส้นนะคะ ค่ะเป็นลายในค่ะ ลายเส้นยืนค่ะ ค่ะจะมองเห็นลายเลยนะคะ ลายเส้นยืนค่ะ เป็นเครือสมอค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะ ค่ะเป็นลายขอเจ้าค่ะ 1,600 บาทนะคะ ผ้าสามตะกอนะคะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะเป็นลายขอเจ้าค่ะ ค่ะเครือสมอค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,600 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ 1,600 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 1,600 บาทนะคะสามตะกอทอมือค่ะผืนนี้เครือสมอค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ ต้นข้างหลังคุณแม่เนี่ยค่ะ เป็นต้นเขาเรียกว่าต้นไม้มงคลนะคะ ค่ะเป็นบัลลังก์เงินค่ะ ต้นบัลลังก์เงินสวยงามมากค่ะ คุณแม่มีหลายกระถางอยู่นะคะ เพราะว่าวันนี้ ค่ะ วันนี้คุณแม่ถ่ายทำตรงที่ปลูกต้นไม้ค่ะ นี่ก็เชิงล่างเชิงบนบริวารช้างน้อยค่ะ และก็เหนือขึ้นไปก็เสริมทรัพย์เสริมสิริเสริมมงคลด้วยลายบายสีนะคะ รหัส5ค่ะ ค่ะเป็นสีขาวงาช้างค่ะ ค่ะราคานี้เป็นราคาที่ผ้าหลุดจำนำนะคะ 1,600 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ 1,600 บาทนะคะ สวยตลอดปีงามตลอดกาลนะคะ สวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะ ค่ะเป็นสีขาวงาช้างค่ะ เชิงล่างเชิงบนบริวารช้างน้อยค่ะ ช้างน้อยฝูงนี้จะเรียกเพื่อนเข้าบ้านเยอะนะคะ 1,600 บาทค่ะ เป็นสีขาวงาช้างค่ะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ ขาวงาช้างค่ะ 1,600 บาทค่ะ
ถึงวันนั้นแกน เป็นเกียรติ ลงมา
ได้วันนี้คุณแม่ได้ผ้าสีขาวงาช้างมาหลายผืนนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นลายไทยค่ะ เชิงล่างเชิงบนเป็นลายไทยค่ะ รหัส7นะคะ ผืนนี้รหัส7ค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ 1,600 บาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทนะคะ สวยทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เป็นสีขาวงาช้างนะคะ ผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะ ค่ะท่านที่นั่งดูคุณแม่อยู่นะคะ ชอบผืนไหนมักผืนไหนนะคะ โทรทักเข้ามาค่ะ เป็นขาวงาช้างค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ ค่ะมองหาผ้าไหมสวยๆไปใส่ออกบุญออกงานนะคะช่วงนี้บุญเยอะค่ะงานเยอะค่ะ ค่ะมองหานะคะผ้าไหมสวยๆใส่ออกบุญออกงานค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะรหัส7นะคะค่ะเป็นสีขาวงาช้างค่ะ 1,600 บาทค่ะ
บ่แล้วแต่
ผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะ
แกงปลาดุกใส่กระมุกอีก
ค่ะนี่ก็ 1,600 บาทนะคะเป็นสีขาว เป็นสี ออกเป็นเขียวก็ไม่เชิงค่ะ ค่ะเป็นฟ้าน้ำทะเลค่ะเป็นอมๆกันนะคะพอแต่อมๆค่ะ ค่ะเป็นรวงข้าวค่ะลายรวงข้าวนะคะเชิงล่างเชิงบนบริวารช้างน้อยตามมาด้วยนะคะ ค่ะ เสริมทรัพย์เสริมสิริมงคลให้กับตัวท่านนะคะลายเขาเรียกว่า ลายรวงข้าวค่ะ ค่ะ 1,600 บาทนะคะเป็น ค่ะเป็นสีเขียวไอค่ะเป็น ฟ้าค่ะเป็นฟ้าน้ำทะเลค่ะ ค่ะฟ้าน้ำทะเลแต่เข้มค่ะ ค่ะผืนผ้ามัดหมี่ค่ะเขาจะ ย้อมๆออกเป็นสีเหลืองๆอ่อนๆนิดหนึ่งนะคะที่เขามามัดหมี่นะคะตรงที่ตัวช้างน้อยนะคะ จะเป็นพื้นจะเป็นสีขาวก็ไม่เชิงนะคะเขาจะ ย้อมเขียวนิดหนึ่งมามัดนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,600 บาทค่ะ ค่ะเป็นลายรวงข้าวค่ะเป็นสีแบบ ค่ะสีมาใหม่ๆเรื่อยๆนะคะช่างเขาจะทำออกสีมาใหม่เรื่อยค่ะ 1,600 บาทนะคะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นขาวงาช้างอีกค่ะ ขาวงาช้างมาเยอะว่ะวันนี้ค่ะ ค่ะรหัส9ค่ะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยตามมาเหมือนเดิมนะคะผ้าผืนพวกนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่ผ้าหลุดจำนำนั้นจะไม่ได้ราคานี้นะคะ ค่ะมันจะอยู่ที่ 1,900 ค่ะพวกนี้ค่ะเป็นสีขาวงาช้างนี่ค่ะ ค่ะ 1,600 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะดูภาพนิ่งนะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ เป็นผ้าขาวสีขาวงาช้างค่ะ ค่ะ รหัส9ค่ะ ค่ะ เชิงล่างเชิงบนบริวารช้างน้อยตามมาค่ะ ค่ะ 1,900 บาทค่ะ เอา 1,600 บาทนะคะ คุณแม่พูดผิดขออภัยนะคะ ค่ะ เคยพูด 1,900 ผ้าตีนแดงค่ะ มันลืมปากค่ะ ลืมค่ะ ค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะ ลืมเรื่อยค่ะ คุณแม่ลืมเรื่อยค่ะ สติแก่ตัวมาแล้วก็ สติไม่ยืนอยู่กับที่ค่ะ
เมื่อเขาพูดลูกเลย
สติลอย
ก็บอกว่าจะต้องพูดเขายำตัว
ค่ะ เชิงล่างเชิงบนบริวารช้างน้อยตามมาค่ะ 1,000 ค่ะ 1,600 บาทค่ะ
เขาบอกว่าเคยได้ผม ผมเคยได้กินอยู่ ไม่แม่ของคุณอย่างนะ
ค่ะ ผืนนี้ก็เป็นลายสีขอนะคะ เขาเรียกว่าลายสีขอค่ะ มันเป็นพื้นเมืองของอำเภอสีขอมัดนะคะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ค่ะ เป็นปราสาทเหมือนปราสาทสีขอนะคะ ค่ะ เป็นสีน้ำตาลค่ะ ค่ะ เขาเรียกว่าลายสีขอค่ะ ปราสาทสีขอนะคะ เป็นสีน้ำตาลค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทนะคะ ผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ 1,600 บาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะ ลายสีขอเขาเรียกว่าลายสีขอนะคะ ค่ะ เขาเอาไอ้พื้นฐานของอำเภอสีขอมามัดค่ะ เป็นปราสาทเก่าโบราณนะคะ สีขอนี่ค่ะ ค่ะ ดูแลเป็นปราสาทเก่าโบราณค่ะ ท่านมัดมานี่ค่ะ อยู่ที่ราคา 1,600 บาทค่ะ ผืนนี้ก็เป็น ค่ะ เป็นลายอันนี้ค่ะ เป็นลายนาคีค่ะ 1,600 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ เป็นลายนาคีค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ 1,600 บาทลายนาคีนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ เข้ามาเข้ามาเข้ามา พี่วุฒิไปหาหลานแน่ผลขี่จักรยานมาผล
ว่าจะเอาไปโรงเรียน
พุ่นพุ่นพุ่น
ว่าไหนจะไปโรงเรียน
พอหูพ่อใหญ่ก็ถอยรถออกไปเห็นคนบ้านน่ะถอยรถออกไปนั่น
เออก็เอิญบอกไปหยัง เห็นกันยังเขียนลบนี่
มันหูแอบอยู่มันหูแอบ
คุณอยู่มากเนี่ย ขี่ก็เข้าเลยจู้เข้า
หลานน้อยหลานน้อยมาหา ขออภัยนะคะเสียงออกไปเสียงรบกวนหลาน หลานน้อยบ้านอยู่ห่างกันอยู่เป็น500 เมตรแหลมขี่จักรยานออกมาหายายค่ะก็เลยตาก็ถอยรถไป ถอยรถไปกลัวมองไม่เห็นหลานค่ะ ตาถอยรถ เสียงขออภัยนะคะมีเสียงแทรกซ้อนค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยมากค่ะ สวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะนี่ใครแหละคนตัวถีบรถออกมาปัดรถออกมาหายาย กลัวตาถอยรถไปไม่เห็น
เจ็บตกเลยตรงกัน
ค่ะ 1,600 บาทค่ะ
ลิงน้อยมาแล้ว
ค่ะสวยมากค่ะ ผ้าสามตะกอทอมือนะคะ 1,600 บาทค่ะ
กินบ่ เออเหลือแค่
ค่ะ 1,600 บาทค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะนี่ค่ะสวยงามค่ะรหัส13นะคะ ค่ะดูนะคะเป็นสีน้ำตาลค่ะพื้นผ้าเป็นสีน้ำตาลนะคะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนไม่มีตัวนี้ค่ะเป็นสีน้ำตาลค่ะสวยงามมากค่ะเนื้อผ้าแน่นค่ะ
อ๋อมาถึงพอดี ไม่กลัว เออน้ำมันก็มึง
ค่ะ 1,600 บาทนะคะผ้าสามตะกอทอมือนะคะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืน นุเชลซีไม่ได้ไปโรงเรียนดิ ไม่ไปโรงเรียนวันนี้
เดี๋ยวโรงเรียน
หยุดเอง
อันนี้ขวด นี่ขวด
ค่ะ 1,600 บาทค่ะ
ประตู มันเขียนเรียนอยู่คนเดียวนี่ไง
ค่ะ 1,600 บาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ 1,600 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะสวยทุกผืนแจ่มทุกผืนรหัส14นะคะ ค่ะดูตามภาพนะคะท่านชอบผืนไหนมักผืนไหนก็ท่านก็โทรทักคุณแม่มานะคะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะดูภาพนิ่งนะคะ
ที่เสียงดังเรื่องตอนไลฟ์สด มันมีซ้ำ ขนมบ่
ค่ะดูภาพนิ่งนะคะ
ขนมบ่
1,600 บาทค่ะ
มันไปหาในตู้เย็นให้ก่อน
ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ
ถอดออกเปิดมันเย็น เย็น
ค่ะมองหาผ้าไหมสวยๆใส่ออกบุญนะคะบุญกฐินค่ะบุญกฐินแล้วก็บุญลอยกระทงบุญผ้าป่านะคะ ค่ะมีแต่บุญกับงานมีแต่งานกับบุญนะคะต่อไปนี้ออกพรรษานะคะ
โอ้ของที่เราเรียนว่าไม่
ค่ะโดดเด่นมากค่ะสีแต่ละผืนโดดเด่นมากนะคะ
เรียน
1,600 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็เชิงล่างเชิงบนบริวารช้างน้อยตามมาค่ะลายนี้ก็สวยนะคะเป็นสีเขียวนะคะ
เขากล่อง
ค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็นบริวารช้างน้อยค่ะเสริมทรัพย์เสริมสิริเสริมมงคลให้กับตัวท่านนะคะ
ร่างเลยเขากล่องมันต้องเลย
ค่ะช้างเป็นสัตว์ที่แสนรู้ค่ะและเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่ที่เราพึ่งได้นะคะ ค่ะเป็นสัตว์แสนรู้ค่ะส่วนมากเขาจะไอมัดรูปช้างใส่นะคะเพราะว่าเสริมทรัพย์เสริมบารมีเสริมมงคลให้กับตัวท่านนะคะที่ใส่นะคะที่เป็นสัญลักษณ์ช้างนี่ค่ะ ค่ะช้างเป็นสัตว์แสนรู้ค่ะเป็นช้างที่ค่ะช่วยเหลือนะคะ ค่ะเป็นสัตว์ใหญ่ค่ะ
ไม่ตั้งจุดไม่ได้
ค่ะ1,600 บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทนะคะ
ไม่ใส่
ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ 1,600 บาทค่ะ
คือโรงเรียน
ค่ะเป็นสีเขียวนะคะเขียวยอดตองนะคะ ค่ะสวยมากค่ะ ค่ะเป็นเขียวยอดตองนะคะ 1,600 บาทนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,600 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ
เฮ้ย
ค่ะสามตะกอทอมือค่ะสวยในตาของท่านผืนไหน งามในตาของท่านผืนไหนท่านทักคุณแม่มาเลยค่ะ
ลง
1,600 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะเป็นสีค่ะผืนนี้ค่ะเป็นดอกกระเจียวนะคะ
เพื่อ เชื่อ
ค่ะลายดอกกระเจียวค่ะสวยงามมากค่ะ
ตากให้หน้า
ค่ะสามตะกอทอมือค่ะ 1,600 บาทนะคะ ค่ะเป็นสีค่ะเป็นสามตะกอทอมือนะคะลายดอกกระเจียวค่ะรหัส16นะคะ
อยู่เฮือน ยายตึงอยู่เฮือนบ่
ค่ะเป็นรหัส16ค่ะ
ยายตึงอยู่เฮือนบ่
ออกมานี่ยายบ่หูเลยเนี่ย
ทำไมอีกแถวลม มาหาเตะเขาไป เร็ว หาเตะเขาย่ายไป
หลานไอออกมาจากบ้านไอเขา ปั่นจักรยานออกมาจูงจักรยานออกมาแล้วก็ยายที่บ้านไม่รู้ว่าหลานออกมา
เห็นบ่ เขากะ ตากไว้น่ะไปซาเขาเร็วไปย่างเตะเขาเร็ว
เดี๋ยวยากเอาอย่างนี้เดี๋ยวกู
ย่างคนเขา ใส่หมวกใส่หมวก
เดี๋ยว เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวตัวจะตียุง
บ่ได้หมวกมาติ บ่ ห่วย เอ๊ะอีหอดค่ำบัดนี้ บ่ได้ไปโรงเรียนติมื้อนี้
ปวดปวด
ไปบ่โรงเรียน นั่น คนรักมานะนี่บอก
ค่ะสวยงามมากค่ะ
เดี๋ยวบอกยายบ่มานี่
อย่างไร
หือ เดี๋ยวบอกยายบ่ ถุง เฮ็ดหยัง ถุงอันนี้ดิถุง
แล้วแต่
อย่าคุยกันอย่าคุยกัน
พ่อบ่ต้อง
ค่ะรหัส17นะคะเป็นขอศิลามณีนะคะ ค่ะรหัส17ราคา 1,600 บาทค่ะขอศิลามณีนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะเป็นขอศิลามณีค่ะ 1,600 บาทนะคะ
แสดงว่าบ่ได้ไปโรงเรียนนะบุญ2 โมงกว่าแล้ว
ค่ะสามตะกอทอมือค่ะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์นะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะเป็นขอศิลามณีนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามานะคะขอศิลามณีค่ะสวยมากค่ะ สามตะกอทอมือค่ะ อย่าลืมให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้นะคะคุณแม่จะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์นะคะ 1,600 บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ